นี่ สวัสดีครับดูเต่าน้อยครับ เต่าน้อยดูดผมแม่นะครับผม เต่าน้อยดูดผมครับ <laughs> นี่แล้วเปิดเพลงเปิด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 ให้เห็นชัดๆเลยให้เห็นชัดเลยอ่าเต่าน้อยกำลังดูดผมแม่นะ
อมไหมอมไหม
อมคาบไว้เฉยๆคาบไว้เขามีความสุขมากครับเป็นอย่างนี้ประจำเลยครับ นี่นี่เขาจะคาบผมแม่ไว้แล้วก็ นวดนวดบีบครับนี่นี่เขาไม่ยอมดูดผ้าเขาดูดผมแม่ครับผมเต่าน้อย <laughs> เออน่ารักนะถ้าไม่เปิดไฟก็มองไม่เห็นครับผมตอนนี้เขากำลังหลับตาอยู่นะ หลับตาแล้วก็นวดแล้วก็ดูดผมแม่ไปเรื่อยๆครับ นี่ เต่าน้อยนะวันนี้วันเสาร์ครับผมเรามาดูตัวอื่นกันมีใครมั่ง มีพี่ดำนี่ มีพี่ดำนะครับผมพี่ดำอยู่นี่ นี่แล้วก็ นี่ ตังๆครับผมตังๆอยู่นี่นะ นู่นคุณชายติมมาแล้วคุณชายติมมาโอ้โหชายติมมาครับผม นางน้อยนะนางน้อย <laughs> แล้วก็นี่พี่ต้าพี่ต้าครับพี่ต้าหัวมุดอยู่พี่ต้านี่นี่นี่ เห็นพี่ต้ายังไงต้า <laughs> ติมมาอ้อนเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวเรามาดูเต่าน้อยกันต่อ ดูเต่าน้อยนะ นี่เต่าน้อยอ่าต้องให้เห็นชัดๆเต่าน้อยอืมแต่มันดูดอย่างมีความสุขเลย อืมโอ้โหดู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  ชีวิตนี้ขาดไม่ได้ครับผมเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว นอนไม่ได้ละขึ้นมาแล้วมันดูด แล้วเขาจะหลับอย่างมีความสุขมากๆเลยครับผมดู นี่คือภาพน่ารักอีกแบบหนึ่งครับผมก็
ทำอะไรอ่ะ
นี่เต่าน้อยติดมาออนแม่ครับติดมาออนแม่ นี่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 ดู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 
อืม ถามความรู้สึกเป็นไง
เต๋าเป็นยังไงบ้าง
ฮะ เออไม่เข้าใจว่าทำไมต้องต้องทำแบบเนี้ย
เต๋า ฮะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างลูกตอนนี้เต๋า เป็นยังไงบ้างครับ ไม่พูดไม่จาครับ ดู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 ทำดูทำโอ้โห คือเขาเขามีความสุขมากเลยครับผม มีความสุขสุขที่สุดเลยครับดู
ทุกวัน
ทุกวันเลยนะเป็นแบบนี้ทุกวันเลยอืม โอเคครับขอบคุณเพื่อนครับตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมสวัสดีครับ